หลายคนสงสัยว่า เฟสบุ๊ก เนี่ย ที่เราใช้กันอยู่เนี่ย เห็นข้อความเดิมๆซ้ำๆของคนเดิมๆที่โพสต์ ไม่เห็นของคนอื่นเลย อ่ะ สงสัยใช่ไหม ว่ามันเกิดจากอะไร โพสต์ที่เราดูบ่อยๆโพสต์ที่เราเคยเห็นบ่อยๆ มันจะโชว์ให้เราเห็นบ่อยๆเนื่องจากเราไปกดไลค์ กดแชร์กดติดตามหรือเป็นเพื่อนเราในเฟซเนี่ย แต่ เราไปกดไลค์กดแชร์บ่อยๆเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาเป็นชื่อแรกๆให้เราเห็นใน เฟสบุ๊ก เมื่อใดก็ตามที่เราอยากเห็น โพสต์ล่าสุดหรือโพสต์ ของ บุคคลอื่นที่เขาโพสต์ล่าสุด ให้โผล่มาเห็นในหน้าฟีดของเราเนี่ย เป็นอันดับแรกๆเนี่ยต้องทำยังไง มีวิธีการมีขั้นตอนจะบอกก็เข้าไปที่ เฟสบุ๊ก นะเข้าไปที่ เฟสบุ๊ก ของเราเลย แล้วกดที่นี่ อันแรกเลยนะที่นี่ เข้าไปที่นี่ เข้าไปที่แถบเมนูนะแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเราจะเจอคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ดูเพิ่มเติมดูเพิ่มเติมตรงนี้อ่ากดเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงมานิดนึง เราจะเจอกับคำว่าล่าสุด ไอ้คำว่าล่าสุดนี่แหละ คือ โพสต์ล่าสุดใน เฟสบุ๊ก ที่มันไม่ค่อยโผล่มาใน เฟสบุ๊ก เราเราจะเจอกับเพื่อน ที่โพสต์ไปแล้วยี่สิบนาทีสามสิบนาทีหรือโพสต์เก่าๆเป็นวันอย่างเงี้ยถ้าเราอยากเจอนะก็คือ ขอแค่ไป refresh ตรงนี้นะครับก็คือกดเข้าไปตรงคำว่าล่าสุดเราจะเจอกับ หน้านี้ เห็นไหมแล้วพวกคำว่าสักเมื่อสักครู่เห็นไหมครับ เนี่ยเมื่อสักครู่อ่าง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ลองเข้าไปทำดูนะครับอ่า